ครับผมคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาดูอีกหนึ่งปัญหานะครับสำหรับเจ้าตัว Yamaha Fiore คันนี้นะครับ Fiore คันนี้ลูกค้าได้แจ้งว่าตอนเช้านะครับเขาก็ขับขี่อยู่ดีๆครับปกตินะครับ พอตอนสายๆหน่อยนะครับเขาก็จะมา ขี่นะครับ ปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติดเฉยเลยนะครับ แล้วลูกค้าก็พยายามสตาร์ทอยู่งั้นนะครับหลายครั้งมากนะครับ ไม่มีทั้งเสียงรีเลย์และก็เสียงไดอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ก็ สำหรับอาการนี้นะครับให้เพื่อนๆลองเช็คดูว่าอ่า เป็นเหมือนกับคันนี้ไหมคันนี้คืออาพอเปิดสวิตช์กุญแจปั๊บกดตัวสตาร์ทแบบนี้นะครับ คือจะไม่มีทั้งเสียงรีเลย์สตาร์ท เอ่อพวกรีเลย์ไม่มีเสียงดังแก๊กๆอะไรทั้งทั้งสิ้นนะครับ คือ อาการเป็นคล้ายๆเหมือนเอ่อตัวไฟแบตเตอรี่ไม่พอเลยนะครับ คือแบบไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่พอผมลองเอใช้ตัวมิเตอร์วัดไฟนะครับวัดดู ปรากฏว่าไฟก็ยังอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้าจุดหก นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ แล้วผมก็ได้นำแบต ตัวนี้มาพ่วงอีก ก็ปรากฏว่ายังไม่ติดอีกเหมือนเดิมครับ พอผมลองลองกดสตาร์ทมันก็ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่ารถเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้เป็นตัวรุ่นนี้อยู่ หรือว่ามีอาการแบบนี้อยู่พวกส่วนมากผมเคยเจอน่าจะเป็นฟีโน่นะครับ YAMAHA ก็จะเจอนะครับ ในพวกฟีโน่นะครับฟีโน่คือเจออยู่นะครับ แต่ก็ไม่บ่อยนะครับ อาการแบบนี้ก็ไม่ค่อยบ่อยนะครับ แต่ปรากฏว่าพอผมทิ้งไว้สักประมาณลูกค้ามาจอดทิ้งไว้ประมาณสัก สามโมงเช้านะครับ ผมก็ เพิ่งมีเวลาว่างดูให้ประมาณตอนนี้ก็ประมาณสักสี่โมงเย็นเลยนะครับ ก็เลยมาลองเปิดสวิตช์แล้วพอกดสตาร์ท ติดเฉยนะครับ อ้าว อันนี้ผมก็เลยงงเลยนะครับ แต่ ก็เลยลองนั่งคิดดูสักนิดนึงก็เลยอ่า จะมาบอก จุดสังเกตหรือว่าวิธีแก้ไขเบื้องต้นแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ตรงนี้มันอาจจะเป็นไปได้ที่ ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์สตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้มันจะมี มันจะมี คล้ายๆปุ่มทองเหลืองนะครับ เวลาเรากดไปปุ๊บมันก็ จะ ไปสัมผัสกันนะครับ สัมผัสหน้ากัน มันแล้วพอเราใช้นานไปนานไปเข้านะครับ มันก็จะมีฝุ่นหรือว่าพวก ประเภท พวกขี้ไคลน้ำอะไรสักอย่างนะครับ ตะไคร่น้ำพวกประมาณนี้ อ่าหรือว่าจะเป็นพวกเกลือนะครับ มันขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้แต่ตัวนี้ผมก็ ว่าจะลองเช็คดูนะครับว่ามันมี อ่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับ มีอะไรติดเกาะมันหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันน่าจะมีเศษอะไรสักอย่างนะครับ ความคิดนะ <laughs> สงสัยนะครับ ตัวนี้ผมก็เลย จับ มาถ่ายเพื่อนๆดูนะครับว่ามัน สามารถแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับเบื้องต้นนะครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าไดสตาร์ทพังนะครับพอเรากดตัวสตาร์ทปั๊บมันก็ จะมีเสียงรีเลย์นะครับย้อนไฟย้อนกลับขึ้นมานะครับมันถึงจะ สงสัยได้ว่าเป็นตัวไดสตาร์ทพังนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้นนะครับตัวรีเลย์ไม่ไม่ดังเลยนะครับ ไม่มีเสียงดังขึ้นมาเลยนะครับไดสตาร์ทก็ไม่ดัง ผมก็เลยน่าจะสงสัยเป็นตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลื้อดูครับวิธีถอดอ่าตัวชุดปุ่มสวิตช์ ของเจ้าตัว Fiore สวิตช์สตาร์ทนะครับก็ใช้เป็นไขควงแบนเลยนะครับงัดมาเลย มันงัดไม่ยากนะครับ มันจะมีล็อกอยู่ประมาณสัก ฝั่งละสองถ้า จำไม่ผิดนะนี่นี่แค่นี้เลยอ่ะ นี่ครับ แค่นี้นะ ออกมาแล้ว มันจะไม่เป็นเหมือนสวิตช์พวกอของ Honda Wave นะครับพวก Wave นะมันจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้มันจะเป็นชุดไฟใหญ่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการงัดนะครับ งัดนี่งัดแบบนี้ดึงออกมาแค่นี้ครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ มันก็จะมีตัวสปริงนะครับ แค่นี้เลยนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับไม่มีอะไรมากมาย สังเกตดูครับว่า เห็นไหมว่าหน้าสัมผัส นี่นะครับของนี่ตัวนี้เป็นหน้าสัมผัสของตัวสตาร์ทมือนะครับตัวนี้มันจะเป็นไฟผ่าหมากนะครับ ตัวนี้หรือไฟฉุกเฉินนะครับแล้วแต่ใครจะเรียกเนาะอันนี้ แต่ตัวนี้เป็นเป็นหน้าสัมผัสของตัวสตาร์ทมือนะครับสวิตช์สตาร์ทมือ แล้วก็ อีกฝั่งก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ นี่เลยครับ เดี๋ยว ถอดออกมาแบบนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็วางไว้วางวางวางไว้ก่อนนะครับอ่ะ นี่นะครับเห็นไหมเดี๋ยวลองเทียบกันดูนะครับ อ่าเห็นไหม รู้สึกว่าหน้าสัมผัสมันจะเป็นดำๆนะครับเหมือนมี อ่า อ่านี่แบบนี้ครับนี่นี่นี่ วิธีแก้ขั้นอ่าเบื้องต้นนะครับที่สามารถ ทำได้โดยที่หา กระดาษทรายนะครับมาขัด หรือใช้เป็นใบมีดคัตเตอร์หรืออะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นของมีคมหน่อยมาขูดหน้าสัมผัสตรงนี้นี่นะครับหน้าสัมผัสตรงนี้นี่นี่ แล้วก็ หน้าสัมผัสตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่ามันจะมีขอบทองเหลืองนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าสัมผัสและจะมีขอบที่มันเป็นทองเหลืองตรงนี้นี่เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนี่นะครับ ตรงที่ผมสัมผัสนะครับนี่นี่เห็นไหม นี่ครับ ตัวนี้ มันจะเป็นสปริงนะครับมาครอบไว้แบบนี้ นี่นะครับนี่ นี่ถ้าเกิดว่าเราใช้สองตัวนี้สัมผัสกันมันก็จะทำให้สตาร์ทติดเลยนะครับนี่ แค่นี้เลยนะครับตัวสปริงเป็นทั้ง ตัวกระแสไฟที่มาเชื่อมกันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นทำให้สวิตช์มันเด้งได้ด้วยนะตัวนี้ ประโยชน์ของมันนะครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวใช้กระดาษทรายขัดก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการขัดใช้กระดาษทรายขัดไปเลยนะครับ อ่าก็จะขัดประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องขัดเยอะนะครับ ให้มันเห็นเป็นอ่า ขาวๆก็พอเลยนะครับ เพราะว่าถ้าขัดเยอะเดี๋ยวมันจะ อ่า ตัวนี้มันอาจจะสัมผัสกันได้ไม่ดีไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามันเตี้ยเกินไปนะครับ อ่านะครับ ผมก็จะทำการขัดทั้งสองด้านนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งตัวปุ่มกดแล้วก็ฝั่งด้านรับด้วยนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะขัดพอประมาณนะครับ ก็จะมีดำๆอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ ครับผมทีนี้ก็ทำการประกอบนะครับสำหรับการประกอบก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับผมนะ ตัวนี้พอเราออกมาก็เอากลับเข้าไปที่เอ่อเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ให้เรา หมุนมาด้านหน้าแบบนี้ลองดูนะครับนี่ แบบนี้นะครับนะ ก็ใช้เป็นตัว สปริง วางด้านนี้นะครับ ด้านเล็กๆนะครับ ให้มันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ให้มันหงายด้านที่มันกว้างๆนะครับใหญ่ๆขึ้นมาด้านบนแบบนี้ หลังจากนั้นก็ทำการประกอบ ประกบกันเลยนะครับนี่ ให้มันตรงกันด้วยนะครับนะ นี่นะครับนะ มือไปโดนแล้ว นี่นะครับให้เราใส่ไปแบบนี้ก่อนนะครับนี่ แล้วใช้สายตาดูด้านในด้วยนะครับว่าตัวสปริงครับมันโดน หน้าสัมผัสบริเวณ ตรงที่มันควรจะอยู่หรือยังนะครับอ พอเราดูแล้วก็ทำการดันเข้าไปแบบนี้ครับล็อกได้ก็ ลองทดสอบก่อนประกอบกลับเข้าไปครับผม อ่าโอเคนะครับนะ ครับก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็ใช้เดือยตัวนี้นะครับที่มันเป็นเดือยใหญ่ๆแบบนี้ยาวๆออกมานะครับ นะครับดันเข้าไปก่อนนะครับ นี่นะครับค่อยหมุนนะครับแล้วก็ ดันเข้าไปเลยนะครับ ลองเช็คที่ตัว ปุ่ม ที่มันเปิดไฟผ่าหมากนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับอ่าลอง ปิดเปิดใหม่ดูบ้างครับ โอเคนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับมันสำหรับอ่าใครที่มีอาการประมาณนี้นะครับ ย้ำนะครับว่าอาการนี้สามารถลองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าพวกฟีโน่หรืออ่า หรือว่าเป็น Fiore นะครับ เพราะว่าส่วนมาก อ่าสวิตช์พวกนี้ที่มันใช้อ่าเป็นหน้าสัมผัส ผมจะเคยเจอ อยู่ในรุ่นอ่าพวกที่เป็น ยามาฮ่าของอ่าฟีโน่มีโอ Fiore ก็เจอนะครับ แต่พวก Honda ยังไม่เคยเจอนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็นเป็นตัวสวิตช์แยกเลยนะครับ พวกนั้น อ่าพวกชุดรวมอย่างเช่นอ่า พวก เอ็ม เอส เอ็กซ์ พวกนี้ที่เป็นเป็นอ่าเป็นประกับใหญ่ๆ ก็ยังไม่เคยเจออาการแบบนี้นะครับ แต่พวกฟีโน่ก็เคยเจอมาแล้วนะครับ ผมก็เลย ทำการ รื้อออกมาแล้วก็ขัดทำความสะอาดให้ลูกค้าไปเลยนะครับ เผื่อว่ามันจะได้ไม่เป็นอีกนะครับ อาการนี้มันก็จะเป็นเป็นหายๆนะครับ ให้เราลอง ทำแบบที่ผมทำในคลิปดูได้นะครับ เผื่อมันจะแก้ ปัญหาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบเอ่อใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง อามอส Racing ด้วยครับ